โคตรคุ้มอ่ะ เพื่อนๆวันนี้นะ โยนะครับ สั่งเคสนะ Jim Thompson เอาไว้นะเมื่อคืนนะครับ แล้วใช้โค้ดส่งด่วนนะ เนี่ยตอนเช้ามาถึงแล้วเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปรับของกันครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ได้เลยครับ โอ้เร็วมากเลยนะ
<laughs> เร็วไหมพี่
<laughs> เร็วดีเร็วดี
เดี๋ยวนี้เขาจ่ายให้ไอ้
ผม
ไรเดอร์วิ่งด้วยไงครับพี่ถ้าเป็นของด่วนนะครับ
อ๋อ โอเค ได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็รวดเร็วมากนะเพื่อนๆนะ โยออเดอร์นะ เป็นเคสอ่า Jim Thompson นะนะครับ อ่ามันลดราคาเพื่อนๆ เมื่อคืนนะ ก่อนนอนนะนะ กดสั่งไว้ เวลาขนาดนี้ประมาณสิบโมงนะ ได้เรียบร้อยแล้ว โอ้โคตรเร็วเลย ทอมสัน นี่ โอ้ชอบมากอ่ะ คือโยชอบมากนะ ก็เป็นของ อันนี้ ก็ราคาเต็มก็ประมาณสองพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ จริงๆ ถ้าขายหน้าเว็บมันจะประมาณเกือบสามพันเลยแหละ ของ Jim Thompson เนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนนะครับ <laughs> โค้ดลดนู่นลดนี่ลดนั่นนะด้วยนะ โค้ดลดเยอะเลยนะ ไม่ถึงแปดร้อย <laughs> ชอบมากเลย อันนี้อยากได้มานานแล้วเพื่อนๆ ว้าว โอ้ย นี่เลย อันนี้จะเป็นนี่เลยครับ เป็น Jim Thompson นะเขาเรียกว่าช้างเหลืองเพื่อนๆ คือ Jim Thompson เนี่ยตัวเคสเขาเนี่ยจะมีสี่แบบนะครับ ส่วนที่โยเลือกมาเนี่ย คือเขาเรียกว่าเป็นตัว limited ช้างเหลืองนะ สวยมากเพื่อน ว้าว นี่เลย นี่ตัว limited ช้างเหลือง สวยมาก เปลี่ยน เปลี่ยนเลยแล้วกันนะ <laughs> อันนี้เลยนี่ ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เป็นเคสช้างเหลืองนะ ของ Jim Thompson นะ ก็คือทำจากผ้าไหมนะครับอันนี้โอ้โหชอบมากเลย ก็มาแทนเคสเดิมนะนี่ใช้ตั้งแต่วาเลนไทน์แล้ว อันนี้เป็นเคสของ Apple นะครับ เคสแท้ เออ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับ ถามว่า เออ ไอตัวเคส Apple อ่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเคสแท้นะ อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าเราใช้เคส Apple นะครับ แล้วเราก็ เอ่อ เรียกว่าซื้อเคสแท้มานะครับ จากศูนย์บริการอะไรเงี้ย อ่ะ ง่ายๆนะ เดี๋ยวโยจะใส่เคสเนี่ย แล้วในเนี้ยมันจะมีตัวพวก เอ่อ เอ็น เอฟ ซี หรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันจะทำให้ตัว iPhone เราเนี่ย เอ่อ บอกได้ว่าเคสเนี้ย เป็นเคสของ Apple แท้ไหม คือมันจะขึ้นเป็นวงแหวนนะ ของสีเคสนั้นๆนะ อ่ะ โยลองใส่เคสนะ นี่สีชมพูนะ ใส่ปุ๊บ อ่า เป็นไง นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นวงแหวนของเคสนั้นๆนะ อันนี้คือซื้อเคสแท้จากตัว Apple ครับ ซึ่งโย มีเคสตึมเลย <laughs> เพราะโยชอบเปลี่ยนเคสนะครับ ก็คราวนี้ก็ใช้ของจริงโอ้นี่หา หามานานมาก เพราะว่า